ก็วันนี้นะเดี๋ยวมาเสริมหน่อยหนึ่งวันนี้ทางสำนักงานปปชเนี่ยเขา
ค่ะ
เปิดเผยบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินนะอันนี้เราก็
อืม
นักข่าวก็ไปดูแต่ละคนมีปืนอยู่ กี่กระบอกนะอย่าง
ไหม
ของคุณชาดาเนี่ยนะชาดาเนี่ยเขาบอกว่ามีทรัพย์สินเนี่ย147
มีไหม ค่ะค่ะ
ล้านนะเขาบอกว่าเลี้ยงโคเลี้ยงกระบือเลี้ยงม้าเนี่ยเกือบ 300 ตัว
ค่ะ อืม อืม
นะแล้วก็ในส่วนปืนเนี่ยคุณชาดาเนี่ยตอนที่แจ้งตอนปัจจุบันเนี่ยแหละครับถือครอบครองอาวุธปืนเนี่ย ทั้งหมด23กระบอก อันนี้ถือว่าปกติใช่ไหม
23กระบอก เหรอ
23กระบอก
ปกติใช่ไหม ปกติเหรอ
23 กระบอกนะครับแล้วก็ในส่วนของคุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับมท.หนูนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยแจ้งว่า
ปกติไหม ค่ะ
มีปืนอยู่นะครับทั้งหมด1กระบอกนะอันนี้มท.
อืม
1ทางร้อยเอกธรรมนัส7กระบอก
ค่ะ
นะแล้วก็คุณอนุชานาคาสายรัฐมนตรีช่วยเกษตรนะครับอันนี้23กระบอกนะอันนี้ก็แสดงว่าก็เล่นปืนนะ
เอา ก็คงจะปกติแหละ 23กระบอกเท่ากันนี่
23 กระบอก นะครับแล้วก็พันตำรวจเอกทวีสอดส่องนะอันนี้คุณทวีนะครับรัฐมนตรียุติธรรมนะครับ3กระบอกอันนี้มีสะสมเอ๊ะเขาไม่ถือว่าสะสมแล้วมั้ง3กระบอก
จ้ะ อืม ก็ ถ้าสามกระบอกน่าจะตามอาชีพอะค่ะ น่าจะตามอาชีพ
ครับคุณวราวุฒินะครับคุณท็อปนะครับรัฐมนตรีพัฒนาสังคม1กระบอกนะครับแล้วก็คุณชวนหลีกภัยนะอันนี้อดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์1กระบอกนะ
ค่ะ อืม
คุณอนุชาสะสมทรัพย์นะครับสสนครปฐมอันนี้พรรคชาติไทยพัฒนานะอันนี้บ้านใหญ่นครปฐม
ค่ะ 20ขึ้นไหมคะ มีเป็น
สะสมปืน40กระบอก
โอ้โห
อนุชาสะสมทรัพย์นะอันนี้บ้านใหญ่นครปฐมนะครับคุณไผ่ลิกสสกำแพงเพชรนะครับพลังประชารัฐ5กระบอก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ส่วนเท่าพิภพนะอันนี้สสก้าวไกลนะ
อืม
2กระบอกนะแล้วก็ที่เหลือก็
เอามีกับเขาด้วยหรือคุณเท่าพิภพ
ยิบย่อยนะครับทางพ่อมดดำนะครับสุชาติตันเจริญอันนี้สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยอดีตรองประธานสภานะครับบ้านใหญ่ริมน้ำ11กระบอกนะอันนี้คุณสุชาติตันเจริญนะครับแล้วก็คุณวันอยู่บำรุง3กระบอกอันนี้ถือว่าน้อยนะน้อยกว่าถ้าเกิดเทียบกับคนอื่นนะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะน้อย ถ้าเทียบกับ40กระบอกก็น้อยมากอะค่ะพี่
<laughs> แล้วก็คุณศักดิ์สยามชิดชอบนะครับ
<laughs> ค่ะ
อันนี้ก็3กระบอกนะครับเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยนะก็มากสุดก็ทางคุณอนุชาสะสมทรัพย์นะ
อืม ค่ะ
40กระบอก
ค่ะก็ไม่เกินความคาดหมายเท่าไหร่
ครับอันนี้ก็
นะ อาจจะเป็นความสะสมความชอบส่วนตัวมันมีหลายหลายรุ่นหลายแบบแหมลูกกระสุนมันยังมีหลายแบบเดี๋ยวมันเข้าด้วยกันไม่ได้มันก็ต้องมีหลายกระบอกนิดนึง
ครับ
นะคะอ่ะ